กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้ครับจะเป็นสรุปแนวทางการเล่นกิจกรรม บทเรียนลับของประธานกรรมการวินัยหินะนะครับนะโดยบทอันนี้นะครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยมีอะไรที่ ลึกลับอะไรเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยมีของซ่อนอะไรมากมายนะแต่หลังๆก็มีแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทโหมโรงครับผมนะที่เราจะเล่นให้ทุกคนเห็นกันก่อนนะครับนะเอาละครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเราก็ไปลุยกันเลยครับโดยบทต่างๆตรงส่วนนี้นะครับผมเราขอแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าอยากจะโปรดโหมดตรงส่วนนี้ให้เราไปเล่นในส่วนของบท story ให้เรียบร้อยก่อนและบทเหล่านี้มันจะทำการเปิดนะครับนะแล้วเราจึงทำการเล่นได้นะครับ ไปลุยกันเลยครับ แหมต้องยอมรับว่า CG สวยมากครับโอเคพอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บนะให้เราเดินมานะครับผมนะคุยกับตัวของอาโกะก่อนเลยครับ พอเราคุยกับอาโกะเสร็จปุ๊บนะครับผมนะก็ให้กด ใครจะอ่านได้เลยก็ได้นะแต่วันนี้เราขอเป็นแนวทางกันละกันนะดังนั้นจะขอ skip ข้ามไปก่อนเลยครับ พอคุยกับอาโกะเสร็จปุ๊บนะครับผมนะแต้มอาโกะตรงส่วนนี้เราสามารถคุยซ้ำได้นะแต่ก็จะเป็นแค่เพิ่มในส่วนของการอ่านเรื่องเพิ่มเติมนะส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะพอเสร็จปุ๊บนะครับนะเราคุยกับตัวของอาโกะเสร็จปุ๊บก็ให้ไปคุยกับคณะกรรมการวินัยที่อยู่ด้านซ้ายนะครับนะ คุยเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับพอคุยเสร็จปุ๊บครับผมก็ให้ออกไปจากทางด้านซ้ายเลยนะ เราก็เคลียร์ในส่วนของ keyword แล้ว ออกไปได้เลยนะครับ ไปที่โรงอาหารครับ พอไปที่โรงอาหารเสร็จปุ๊บนะให้เราไปคุยกับฟูกะนะครับนะ ฟูกะก็จะบ่นนะครับผมในส่วนของปริมาณการสั่งอาหารที่เยอะมากนะครับนะ พอคุยกับฟูกะเสร็จปุ๊บครับผมให้เข้าไปได้ครัวด้านในได้เลยครับ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ให้ลงมาด้านล่างคุยกับกล่องนะ เสร็จแล้วครับผมให้เดินออกมาข้างนอก โอเคครับแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมทางเดินคณะกรรมการวินัยนะครับนะ แล้วก็ไปคุยกับอิวลี่ครับ พอคุยกับอิวลี่เสร็จปุ๊บครับผมก็ให้เดินออกมาข้างนอกได้เลยนะ แล้วก็ไปที่กวาดล้างยังกี้สาวครับ จากนั้นเกมจะเข้าตัดเข้าสู่ฉาก battle ทันทีครับ
さあ行こう。
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะให้เรารีบเคลียร์บอลให้เรียบร้อยเลย
移動。やってもやっても終わらない。
โอเคครับพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปที่ห้องฝึกเปียโนกันนะครับ
ええ、当然の結果ってわけ。
เอาละพอเสร็จปุ๊บนะครับนะก็มาวิ่งไปเก็บของด้านบนนะครับนะไปที่จุดสีฟ้าครับ ให้ลงมาที่จุดสีน้ำเงินที่เปียโนครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการออกไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ห้องของฮีนะเลย เอาละครับผมก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ไปที่จุดสีน้ำเงินครับ เราสามารถจะนั่งตรงนี้ได้นะครับนะถ้าเกิดใครสนใจนะครับนะ นี่ตรงเบาะตรงส่วนนี้นะครับนะเราสามารถนั่งได้นะเห็นไหมครับตรงส่วนนี้ที่กดคำว่านั่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากนั่งอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมในการกดนั่งนะก็คือเราจะได้วิวสวยๆนะครับผมนะของลูกน้องฮีนะครับให้เรามาที่โต๊ะทำงานจากนั้นให้เลือกคำตอบทุกอันนะครับผมนะให้คุยหมดทุกอันเลยครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการทำสรุปนะครับนะ พอทำแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่จุดสีฟ้านะครับนะ แล้วก็เข้านอนครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมในส่วนของ quest วันแรกนะครับนะต่อไปไปส่วนของบทที่แรกกันต่อเลยนะโหมโรงก็จบเพียงเท่านี้ละ เอาละครับผมก็มาเริ่มในส่วนของวันแรกกันเลยนะโดยวันแรกให้เราไปคุยกับอาโกะครับผมที่อยู่ด้าน ขวาก่อน อาโกะก็ทำการบ่นนะครับผมในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผมก็คืออยู่ดีๆก็มีหลุมเกิดขึ้นครับแต่ที่ลานด้านหน้านะครับนะพอคุยเสร็จปุ๊บก็ให้ไปด้านซ้ายนะครับผมนะจะมีจุดสีฟ้าอยู่ นะก็ให้ไปหาจุดสีฟ้าตรงส่วนได้เลยครับ กดสำรวจให้เรียบร้อยนะครับนะ จากนั้นก็พอขยับตัวได้ครับผมเราก็จะให้มาที่จุดสีฟ้าด้านล่างอีกรอบหนึ่งจุดก็ค่าจะเล็กนะครับผมนั้นผมเดินเลยบ่อยๆเหมือนกันนะไงก็มา ยืนให้ดีตรงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ อีกนิดนึงเอ้ยเอาใหม่ครับอีกนิดนึงครับโอเคได้ละ พอได้จุดเสร็จปุ๊บครับผมก็ให้ไปจุดสีน้ำเงินนะครับผมนะที่อยู่ด้านขวาใกล้ๆเราเลยครับ โอเคนะตรงส่วนนี้ จากนั้นนะครับผมนะก็ให้เราทำการออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้เลยครับ เคลียร์ภารกิจเสร็จแล้วนะครับนะก็ออกจากบริเวณนี้เลย จะกดปุ่มด้านขวาก็ได้นะแต่ผมอยากเดินออกรู้สึกว่าฟินดีแล้วก็ไปที่ห้องเรียนครับ พอไปถึงห้องเรียนครับผมนะก็คุยกับตัวของคิระระครับ คุยเสร็จปุ๊บก็จะไปคุยกับเอริกาได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะคุยตัวละครซ้ำครับผมจะมีบทพูดเพิ่มเติมด้วยนะถ้าเกิดใครอยากจะเสพอะไรตรงส่วนนี้นะก็สามารถมาคุยเพิ่มเติมได้นะก็จะเห็นในส่วนของตัวคิระระครับผมนะพูดในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะต่อไปก็คุยกับเอริกาครับตรงกลางห้องนะครับ เหมือนเดิมกับตัวของคิระระนะครับผมนะเราก็สามารถไป เราคุยแค่นี้จบก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากคุยเพิ่มครับผมก็จะมีบทสนทนาเพิ่มเติมตรงส่วนนี้ก็ได้เหมือนกัน พอคุยกับเอริกาเสร็จปุ๊บครับผมก็ให้ไปคุยกับฝ่ายพัฒนาบ่อน้ำพุร้อนนะครับผมที่อยู่ด้านบน ก็จะเป็นการเรียกว่าสอบถามดีไหมหรือน่าจะเรียกว่าเป็นการเค้นข้อมูลมากกว่าและก็จะหนีไปครับนะ พอหนีเสร็จปุ๊บนะครับผมนะเราก็จะตามไปนะครับนะ ก็โอเคนะครับผมตรงส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วให้เราออกจากห้องนี้เลยครับภารกิจตรงส่วนนี้ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปที่ในส่วนของชมรมพัฒนาบ่อน้ำพุร้อนนะครับ นะไปคลิกตรงนั้นเลยที่เป็นสีแดงๆเลยตรงกลางนะครับแต่ตัวนี้กดไม่ได้ แล้วก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีครับ ในส่วนของเงื่อนไขนะครับผมนะรอบนี้มันจะมีระเบิดทางด้านซ้ายล่างก็ไม่มีอะไรครับนะมันเป็นในส่วนของเงื่อนไขในการทำเวลาให้เสร็จก่อนที่ระเบิดมันจะระเบิดแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็ผ่านโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนะตัวด่านไม่มีความยากเลยนะ
極力早く侵入する。
<laughs> ใช้คำว่าไม่มีความยากเลยนะครับ
ってわけ。
นะผมก็เคยตัดข้ามไปเลยนะ พอเสร็จตรงส่วนนี้แล้วนะครับนะเราก็จะกลับมาที่ในส่วนของลานกว้างนะครับผมนะที่หน้าเต็นท์ของ Peninsula Society นะครับนะ โอเคนะครับนะพอมาถึงปุ๊บตรงส่วนนี้ให้เราไปคุยกับตัวของอาโกได้เลย ก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าจัดการไปถึงไหนแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วก็ให้เราไปคุยกับมาโคโตะครับด้านขวานะครับ มาโคโตะก็จะสั่งให้เรานะครับผมไปจัดการลูกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ บอกเวอร์ชันแบบกวนๆนะครับนะ ต่อไปครับผมให้เราไปคุยกับอิโรฮะด้านล่างนะครับผมนะเพื่อสอบถามข้อมูลนะอิโรฮะก็จะแนะนำนะครับผมนะให้ข้อมูลกับเรา เรียกว่า ต้องขอบคุณอิโรฮะเลยครับนะคุยกับมาโคโตะไม่น่าจะรอดนะเมื่อเราได้ข้อมูลครับผมในส่วนของชมรมพัฒนาพุน้ำร้อนแล้วนะก็ให้เราออกครับผมนะแล้วก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีนะออกจากแบบได้เลยนะแล้วก็ไปเลือกครับผมนะเพื่อขัดขวางนะครับนะเห็นไหมมันจะมีส่วนของขัดขวางครับผมชมรมพัฒนาพุน้ำร้อนนะครับนะพอเข้าปุ๊บก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีนะครับนะ
さあ行こう。
ก็แน่นอนครับผมฉากต่อสู้รอบนี้นะก็ชมรมพัฒนาพุน้ำร้อนก็ขนมาทั้งกองทัพเลยครับนะกะว่าจะมาอยู่เราเต็มที่แน่นอนครับผมคุณซื้ออย่างเมกุกับคาซึมิก็หนีครับนะให้ลูกน้องสู้แทนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีความยากอีกแล้วนะก็สามารถเล่นได้ตามใจชอบได้เลย
や
เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเข้าต่อสู่ฉากครับผมจับกุมนะครับผมคาซึมินะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฉากที่น่ารักมากสำหรับรอบนี้ นะแล้วก็ victory เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ
これがゲヘの風紀委員会の力だ。
ตัวเกมครับผมจะกัดเข้าสู่เรือนจำพิเศษกันนะครับนะหลังจากจบการต่อสู้เสร็จปุ๊บให้เรานะครับผมนะลงมาด้านล่างนะครับนะให้เราลงมาด้านล่างเพื่อคุยกับตัวของคาซึมิครับนะ ห้องขังซ้ายสุดเลย คาซึมิก็พอเจอฮินะก็จะมีปฏิกิริยาครับผมหวาดกลัวอย่างเต็มที่เลยนะ พอคุยกับคาซึมิเสร็จปุ๊บให้ไปที่เครื่องหมายสีน้ำเงินทางด้านขวานะครับนะ เสร็จสิ้นนะครับผมคุยกับคาซึมิเสร็จปุ๊บนะก็ไปเครื่องหมายสีน้ำเงินทางด้านขวาครับ ก็เสร็จแล้วครับผมเราก็จะเคลียร์ในส่วนของภารกิจของที่นี่เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ให้ออกจากที่นี้ได้เลยครับ เคลียร์ไม่ยากนะครับนะ จะคลิกไปที่สัญลักษณ์แผนที่ด้านขวาก็ได้หรือจะเดินออกประตูตามธรรมชาติก็ได้เหมือนกัน นะให้ไปที่ห้องเปียโนนะ ก็จะไปทำการฝึกนะครับผมนะเล่นเปียโนกันเหมือนเดิมนะครับผมพอเข้ามาถึงข้างในตรงส่วนนี้แล้วนะครับผมให้ไปคุยที่เปียโนที่อยู่ตรงกลางห้อง เสร็จแล้วฮินะก็ทำการฝึกเล่นเปียโนครับผมนะจนเลเวลของฮินะเข้าสู่เลเวล2ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของภารกิจวันนี้แล้ว โอเคนะครับเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็ให้ทำการออกจากห้องไปได้เลยนะ พอจะเข้าไปได้เลยนะครับนะให้ไปเลือกที่ห้องของฮีนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะให้ไปที่โต๊ะทำงานเหมือนเดิมเราก็ทำการสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็เลือกคำตอบทุกข้อนะครับนะเพื่อเป็นการสำรวจข้อมูลทั้งหมดที่เราจะเจอวันนี้นะ ระหว่างฮีไปก็ฮีนาก็บ่นๆเหมือนกันครับทำไมงานมันเยอะจังนะ แหมเป็นฮีนานี่ถ้าจะลำบากจริงๆนะครับนะโหงานเยอะจริงๆนะ โอเคนะครับนะเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนะพอเลือกคำตอบเสร็จทุกข้อปุ๊บก็จะเข้าสู่โหมดการทำสมาธินะเพื่อตัวของฮีนาก็จะทำการสรุปข้อมูลของวันนี้ทั้งหมด พอเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมให้ไปที่จุดสีน้ำเงินทางด้านซ้ายของเตียง เพื่อเป็นการ sleeping วันนี้นะครับ <laughs> นั่งดูฮีนาตอนเดินก็น่ารักดีนะ เอาละครับผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับในส่วนของวันแรกนะครับนะ ต่อไปก็จะเข้าสู่วันที่2แล้วนะครับนะในส่วนของวันที่2ก็จะมีเหตุการณ์ครับผมค่อนข้างจะถือว่าหนึ่งในปวดหัวพอสมควรและบวกกับฮากิ้งด้วยนะครับนะเราก็มาลุยกันต่อครับในส่วนนี้ ในส่วนของวันที่2นะครับผมนะถ้าอยากจะเล่นได้ก็ต้องไปเคลียร์ quest ได้เรื่อยครับผมในส่วนของบทที่4ก่อนนะพอเคลียร์บทที่4เสร็จปุ๊บก็เข้าจะสามารถเล่นส่วนของบทที่2ได้ละ เริ่มต้นนะครับนะพอมาถึงปุ๊บพอเราสามารถขยับตัวได้ปุ๊บเราก็ให้ไปคุยกับตัวของชินสึครับผมที่อยู่ด้านบนทันทีนะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มาโคโตะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับนิสัยเปลี่ยนนะแล้วก็ให้ไปคุยกับจุดสีน้ำเงินครับผมด้านหน้าโต๊ะ เสร็จแล้วก็ออกจากห้องนี้ได้เลยครับ จะมีการแจ้งว่ามีสัตว์ประหลาดโผล่ที่โรงอาหารครับนะ แล้วก็ให้ออกจากห้องนี้นะครับนะแล้วก็ไปที่โรงอาหาร พอเข้าไปข้างในปุ๊บนะครับนะก็ให้เราไล่จับ แผ่นจังนะครับผมนะ3ชิ้นนะครับนะก็แพนเค้กของเราละครับนะก็เคลียร์ให้เรียบร้อยครับ ก็เรียกว่าฮีน่าก็ตกใจเหมือนกันนะครับนะเจอแพนเค้กเดินได้นะครับ <laughs> ทำไมแพนเค้กมันเดินได้นะครับนะโอเคเคลียร์ตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อย โอเคครับ พอเสร็จปุ๊บก็ให้ไปคุยกับตัวของจูรินะครับที่อยู่ด้านในห้องครัวครับ ก็ไปคุยกับจูริให้เรียบร้อยนะครับจูริก็จะบอกครับผมว่าหัวหน้าฟูกะออกไปแล้วไม่กลับมานะครับนะ <laughs> หัวหน้าฟูกะออกไปแล้วไม่กลับมานะครับนะก็พอจะเดาได้แหละครับว่าจะไปไหนนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะ ก็ออกมาด้านหน้านะครับผมให้คุยให้อยู่ที่จุดสัญลักษณ์สีฟ้านะครับผมนะให้เรียบร้อย นะ โอเคครับเราก็จะทราบนะครับว่าชมรมชิมอาหารนะครับผมจับตัวฟูกะไปแล้วนะครับนะให้เราออกจากห้องเลยครับ แล้วก็ไปที่ไล่ตามนะครับนะไล่ตามชมรมชิมอาหาร พอเสร็จปุ๊บก็จะเข้าฉากต่อสู้กันเลยนะครับนะก็เป็นฉากต่อสู้น่ารักน่ารักนะครับผมนะก็ต้องยอมรับครับผมว่าฟูกะของเราก็โดนจับตลอดทั้งปีอ่ะ <laughs>
さっさと片付けよう。
เป็นหนึ่งในฉากที่ผมชอบมากเลยฉากนี้นะครับนะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปที่ไรสุดครับผมก็จะมาครบตี้เลยนะครับนะพร้อมกับตัวประกันของเรานะครับวัตถุดิบพูดได้ครับฟูกะของเรานะครับ
行こう。覚悟。
ร้อยนะครับนะเราก็สามารถช่วยฟูกะได้แล้ว
これがゲヘナのルーティン以外の力。
<laughs> ได้รถชมรมชิมรถโภชนาการกลับมาด้วยนะ หลังจากสู้เสร็จปุ๊บนะครับผมนะก็ให้เรานะครับผมนะไปคุยกับตัวของน้องอิบุกิครับ ไปที่เครื่องหมายสีน้ำเงินก่อนนะ ไปที่เครื่องหมายสีน้ำเงินก่อนนะครับนะ ก็จะเป็นการส่งข้อความมาจากอาโกะนะครับนะ แล้วเราก็ให้ไปคุยกับอิบุกิครับ ก็จะคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็ให้เราออกจากที่นี่ได้เลยครับนะแล้วเราก็จะไปปะทะกับแพนเค้กยักษ์นะครับนะ แพนจังนะครับนะแพนจังร่างยักษ์นะครับนะ ครับผมไปที่จุดสีแดงๆได้เลยครับนะ พอออกไปปุ๊บก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีนะครับผมแต่ก็เป็นไคจูแพนเค้กครับ <laughs> แม่งแดกกระถาต้นไม้ไปด้วย พอเราเคลียร์ภารกิจตัวส่วนนี้นะครับผมนะก็จะตัดเข้าสู่ฉากเรือนจำพิเศษทันทีนะ ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่ให้เราไปคุยกับตัวของฮารุนะนะครับนะ ก็ได้คงได้ของมาเรียบร้อยนะ โอเคครับก็คุยกับฮารุนะเสร็จปุ๊บก็ให้เราไป ในส่วนของจุดสีฟ้านะครับผมที่อยู่ทางด้านขวานะ เราก็ทำการครับผมนะสรุปตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ออกจากที่นี่ได้เลยครับ พอออกเสร็จปุ๊บก็ให้ไปที่ เปียโนนะครับนะออกจากที่เลย แล้วก็คลิกไปที่ห้องเปียโนนะครับ เอาละครับผมก็เข้าสู่ห้องเปียโนนะก็ให้เราไปที่เปียโนตรงกลางนะครับผมนะตามจุดสีฟ้าครับน้องฮีนะก็ทำการฝึกซ้อมเปียโนครับผมจนความสามารถเข้าสู่ระดับ3ละ โอเคครับเมื่อซ้อมเปียโนจนเข้าสู่ระดับ3เสร็จปุ๊บนะก็เสร็จสิ้นครับผมในส่วนของภารกิจที่นี่แล้วนะให้เราทำการกดออกจากห้องนะครับนะแล้วก็กดไปที่ห้องของฮีนะเช่นเดิมเลยครับ แล้วไปกดที่ห้องฮีนะนะตัดฉากครับผมก็จะเข้าสู่ห้องฮีนะปุ๊บนะก็จะให้เราไปที่โต๊ะทำงานครับเพื่อกดสำรวจครับผมนะก็เช่นเดิมครับให้เราทำการตอบคำถามทุกข้อเหมือนเดิมนะใครเลือกไปเรียบร้อยนะทุกข้อสรุปครับนะ รายวันนะครับผมนะเสร็จแล้วก็เข้านอนครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะในส่วนของภารกิจครับก็ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะแค่ให้เราวิ่งไล่ตาม quest ครับผมทุกอย่างก็น่าจะสำเร็จเรียบร้อยไม่ยากแล้วนะครับนะไงก็ถือว่ามีฉากครับผมน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะมีฉากไหนนะครับผมที่ใครชอบเป็นพิเศษนะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับของผมนี่ต้องบอกเลยครับว่าฉากจับฟูกะยังไงก็หาได้สะใจจริงครับนะแต่ถึงแม้จะเป็นนี้ก็ยังมีส่วนของฉากจับคาซึมิก็ใช้ได้เหมือนกันนะที่มาก่อนหน้านี้เหมือนกันแต่ยังไงผมยกให้เลยครับผมนะในช่วง3วันแรกนะครับผมนะฟูกะเนี่ยคือถือที่1จริงครับนะ สภาพเรียกว่าเข้าใจอารมณ์น้องแกครับผมหมดอะไรตายอยากแค่ไหนนี่คือเรียกว่าชัดเจนมากๆนะครับนะอ่ะเรียบร้อยครับผมก็เข้าสู่โหมดสมาธินะครับผมก็เป็นการสรุปรายวันนะครับผมนะพอเข้าตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บก็ให้ไปที่จุดสีฟ้าด้านซ้ายครับผมนะก็เป็นการ สรุปก็คือสลบเลยนะครับนะ ก็เรียบร้อยครับผมก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะเดี๋ยวจะมีวันอื่นออกมาเรื่อยๆนะครับรวมถึงจุดซ่อนต่างๆด้วยไงก็ขอฝากคลิปของเราด้วยนะครับวันนี้ผมHotspringCatขอตัวไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีครับ
来たわね、先生。またお願いすることになってしまって。